ตอนนี้น้องปินกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ฝากกันเจ้าดูแล
เออใช่ฝาก คิดส่งคลิปให้น้องจันเจ้าดูด้วยครับ ตอนนี้น้องปินกำลังทำอะไรอยู่ครับ ก็คือช่วย คุณพ่อคุณแม่พันใช่ไหม พันขวดให้แน่นหนาใช่ไหมครับ เวลาส่งลูกค้าจะได้ไม่อะไรคะ ไม่หกใช่ไหมคะ อ๋อพอครบหนึ่งรอบต้องทำยังไง โอ้กรรไกรตัดเลยเหรอ อ๋อ แล้วก็ม้วนเก็บให้มันสวยงามใช่
ไม่ได้ค่ะคุณแม่
โอ้ถูกแล้วสวยแล้วอ่ะ
ได้แล้วค่ะ สวยแล้วค่ะนี่ค่ะ
อันต่อไปค่ะ
ผลงานสวยไหมคะ ผ่านไหมคะ
ไหนกระตุ้มดูสิ โอ้โหสวยงามมากพันสวยงามมากอ้าวอันต่อไป ต้องทำให้เสร็จ3 อันนะวันนี้ที่ได้กินข้าว โอเค
หนูอยากได้องุ่นสีแดง
ได้ทำเสร็จ3 อันให้องุ่นสีแดงเลย ครบรอบหรือยัง เลยไปหน่อยก็ได้ลูก เลยนิดนึงก็ได้ลูก อ๋อไกลระวังหน่อยนะ
โอเค ว้า
โอเค
ได้แล้ว
รูดให้มันเหนียวๆหน่อย
มันน่าจะไม่ได้
ได
ได้ค่ะ ส้วยแล้วค่ะลูก
สวยมากเลย
มันไม่ได้แบบ
อ่ะอันสุดท้ายค่ะ ถ้าครบ3 อันก็จะได้กินองุ่นสีแดงค่ะ ดึงเทป ออกมาก่อนนะ ดึงเทปก่อนปุ๊บใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็ไงต่อ แล้วก็พันเข้าไป ปิดให้แน่นหนา แล้วก็ดึงให้ตึงๆโอเค พอครบรอบเสร็จปุ๊บครบรอบยัง โอเคครบรอบเสร็จปุ๊บ กรรไกรตัดออก โอเค
เก่งมาก
ต้องตรวจซิต้องตรวจซิ เรียบร้อยงานดีมากเลย สุดเจ๋ง